เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผม จอห์นชาวไร่ วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอด ร้อย วันในโหมดฮาร์ดคอร์แบบชาวไร่กันนะครับ เริ่มต้นเล่น basic step แรกของเกม Minecraft ก็คือการตัดไม้นะครับ ก็ตัดไม้ไปก่อนเลย เออ ก็ตัดให้หมดนั่นแหละ อย่าให้เหลือ หลังจากตัดไม้เสร็จก็เดินมาเจอประตู Nether นะครับ ก็ไปสำรวจนิดนึงว่ามีอะไรบ้างอ๋อมีกางเกงทองก็มีอานมาก็ โอเคเลย เดี๋ยวเอาไว้ใช้ แล้วก็มาขุดหินนิดนึงนะครับ เพื่อเอาไปทำอาวุธแล้วก็เตาเผาเนาะ แล้วก็ขุดถ่านด้วยครับ โอ้โห ขุดแบบว่าเจอตรงไหนก็ขุดตรงนั้นนะครับถ่าน เป้าหมายเราตอนนี้ก็คือถ่านนั่นเอง เอาละครับเข้าสู่วันที่สองแล้วก็วันนี้ผมมีแผนที่จะตามหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เนาะ ก็ใช้เวลาสองวันเลยนะครับ วันที่สองกับวันที่สามก็คือตามหาหมู่บ้านเลย ก็กว่าจะหาเจอก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ อ่ะแล้วเราก็มาเจอแล้วครับ โอ้โห ใช้เวลาโคตรนานแบบ อืม นานจริง แล้วก็มาขโมยแครอทด้วยครับ หลังจากมาถึง จู่ๆ iron golem ก็วิ่งใส่เราครับ อืมคิดว่ามันจะมาตีเรานะครับ ตกใจเลยจังหวะนี้ สะดุ้งกันเลยทีเดียวเชียว เดี๋ยวเดี๋ยวฝากไว้ก่อน หลังจากขโมยของในหมู่บ้านเสร็จก็มาขุดถ่านต่อนะครับ ก็เจอตรงไหนก็ขุดตรงนั้นนะถ่านแบบ อืม ขุดแม่งเกลี้ยงอ่ะ เข้าสู่วันที่สี่นะครับ เราก็ได้ออกจากหมู่บ้าน เอ็น พี ซี มาแล้วเนาะ ก็ออกมาแบบไกลนิดนึง ก็ทำการตัดไม้นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปทำเป็นแบบบ้านเรา แล้วก็ทำการมาลงเหมืองนะครับ เพื่อตามหาแร่ต่างๆเนาะ เพราะมันก็ต้องใช้ ตอนนี้ก็เป้าหมายก็คือแร่เหล็กนะครับ ก็เจอแล้วแร่เหล็ก โอ้ เจอแล้วก็ทำการขุดไปเลยนะครับ อย่ารอช้านะ เออ ขุดเลย หลังจากขุดเหมืองมาทั้งวันเราก็ขึ้นมาเผาแบบแร่ที่เราได้มานะครับ ก็ได้เหล็กกับทองแดงมาจำนวนหนึ่ง แล้วก็ทำเตาเผาเนื้อด้วยครับ อืม เอาไว้ทำอาหารเนาะ หลังจากเหนื่อยมาทั้งวันเราก็ขอนอนพักก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาลุยกันต่อในวันที่ห้า มาครับวันที่ห้าก็เริ่มทำการแบบเคลียร์พื้นที่นะครับ เคลียร์ดอกไม้ก็ทำการเทน้ำครับ เป็นวิธีที่เร็วที่สุดแล้ว จากนั้นก็มาทำแปลงนะครับ ไว้ปลูกผักนั่นเอง เดี๋ยวจะปลูกเป็นแครอทเนาะ ก็ จะเราจะทำรั้วไปรอบๆด้วยนะครับ หลังจากขุดแปลงมาได้สักพักนะครับ ก็มานอนนะครับ เช้าวันที่หกมาก็ไปทำแปลงต่อเหมือนเดิมครับ ทำให้มันเสร็จ แล้วก็ทำการปลูกแครอทครับผม เราจะทำเป็นแบบแปลงสี่แปลงแล้วก็มีอยู่คนละมุมกัน ตรงกลางก็จะใส่น้ำโดยจะเอาสลับมาวางนะครับ แล้วก็ปักไฟเนาะ สำหรับแปลงนี้ก็ปลูกข้าวนะครับผม จากนั้นก็ทำการวางสลับครับ แล้วก็มาทำการเคลียร์พื้นที่นะครับ เดี๋ยวข้างๆนี้เราก็จะปลูกเป็นแบบมันฝรั่งอะไรนี้ครับ จะทำเป็นสวนผักอีกสวนหนึ่งนั่นเอง เจอพ่อค้าพเนจรก็แวะเข้าไปทักทายนิดหน่อยละกัน จัดการละมะไปเลย จะเอาเชือกนั่นเอง ผมไม่ได้ทำอะไรมากนะครับ ก็ทำแค่แปลงผักแล้วก็นอนไปเลย เดี๋ยวเช้าวันที่เจ็ดมาก็เหมือนเดิมครับ มาทำแปลงผักให้มันเสร็จ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ตักน้ำไปเอาไปใส่แปลงผักของเรา จากนั้นก็ทำการพรวนดินแล้วก็ปลูกมันฝรั่งไปเลยนะครับ เอาละครับ ก็มาวันที่แปดนะครับ วันนี้ผมก็มีแผนที่จะขุดเหมืองนั่นเอง จะขุดลงไปจนถึงชั้นวายที่สามารถหาเพชรได้เนาะ ผมก็จะใช้วิธีการขุดแบบก้างปลานะครับ เพราะว่ามันเป็นวิธีที่เขาฮิตกัน แล้วก็สำหรับผม ผมว่ามันหาเพชรได้ง่ายสุดแล้ว นี่สำหรับผมนะครับ ก็ใช้เวลาไปสองวันนะครับ ก็ถือว่าแบบได้แร่มาค่อนข้างเยอะนะครับ เจอฐานตอนนี้แล้วก็ขุดฐานไปเลย แล้วก็เจอเพชรเม็ดแรก โอ้ Jesus กว่าจะเจอ ใช้เวลาโคตรนานเลย ถือว่าคุ้มค่าครับสำหรับสองวันที่ผ่านมา ก็ต้องขุดรอบๆก่อนดูก่อนครับว่ามันจะมีเพชรกี่เม็ดเนาะ หลังจากขุดรอบๆเสร็จนะครับ ผมก็รู้ว่ามันมีเพชรทั้งหมดห้าเม็ดนั่นเอง ก็ ถือว่า คุ้มค่ากับเวลาที่เสียไปทั้งหมดสองวันนะครับ ถ้ามี fortune ก็คงจะได้เยอะกว่านี้อีกเนาะ แต่ตอนนี้เรายังไม่มี หลังจากลงเหมืองมาได้สองวันนะครับ ก็ขึ้นมาเอาของมาเผานั่นเอง และตอนนี้เราก็มีชุดเกราะแบบเต็มตัวแล้วนั่นเอง แล้วก็มีที่ขุดเพชรด้วยหนึ่งอัน หลังจากนั้นก็ได้คราฟหินที่ได้มาจากไอ้ขุดเหมืองเอามาทำเป็นรั้วนะครับ หลังจากวางรั้วเสร็จก็มานอนครับ เข้าสู่วันที่สิบ เช้ามานะครับ ก็ยังทำการวางรั้วก็ต่อวางให้เสร็จเลยเนาะ ก็เมื่อวานทำได้แปลงหนึ่งแล้วก็วันนี้ก็มาทำอีกแปลงหนึ่ง หลังจากวางรั้วเสร็จนะครับ ก็ทำการมาขยายพันธุ์ข้าว หลังจากทำฟาร์มเสร็จนะครับ ก็เอาทำคานคราฟไฟมาปักนั่นเอง เอ้ยไม่ใช่ดิ โคมไฟ เออ ขยายพันธุ์ potato อีกสักหน่อยละกัน วันที่สิบเอ็ดนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาทำฟาร์มวัวนั่นเอง ก็ตัดไม้กว่าจะทำเสร็จก็ใช้เวลาค่อนข้างนานเลยนะครับ ก็มีฟาร์มแกะด้วยอีกอันนึง หลังจากให้อาหารพวกวัวเสร็จก็ทำการมาเก็บผลผลิตที่ฟาร์มต่อนะครับ ก็เก็บแครอทเก็บมันฝรั่งเก็บข้าวเก็บทุกอย่างครับ ก็เก็บให้เสร็จเลย หลังจากเก็บผลผลิตมาทั้งวันก็มานอนนะครับ เพราะว่าเหนื่อยแล้วเนาะ ก็ขออภัยเสียงที่มันเบาๆนะครับ เพราะผมอัดตอนกลางคืนเนาะ ก็ ขออภัยคุณผู้ชมจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้ามาแก้ไขกันใหม่เนาะ คลิปนี้ก็ ลองดูก่อนนะครับ ก็มาเจอพ่อค้าครับ ก็อ่าลองดูก่อนว่ามันขายอะไรมั่ง รอบนี้เราจะยังไม่สังหารเจ้าลามะนะครับ เพราะว่าสงสารมันเนาะ เอาละครับ วันนี้ผมมีแผนที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น วันนี้ผมจะทำการสร้างบ้านนั่นเอง ก็ ตัดไม้กันก่อน เพราะเราไม่มีไม้เนาะ ก็ขอว้าไปตอนที่ตัดเสร็จเลยละกัน เอาละครับ หลังจากตัดไม้มาแบบนานนานมากก็ทำการวางโครงบ้านเลยนะครับ แล้วก็ปูพื้นไปเลย แล้วก็ทำการต่อเสานะครับ ผมก็จะสร้างบ้านแบบง่ายๆเนาะ แบบเหมือนบ้าน เอ็น พี ซี ครับ ก็ ผมสร้างอะไรไม่ค่อยเก่งแล้วก็ทำแบบนั้นแหละ แล้วก็มาทำบันไดไว้ขึ้นไปชั้นสองนะครับ มันก็จะเป็นปิดข้างๆบันไดนะครับ บ้านเราจะมีสองชั้นนะครับ จะเป็นแบบ ชั้นข้างล่างก็จะเป็นห้องนอนห้องเก็บของ ห้องน้ำข้างบนก็จะเป็นเหมือนห้องโถงใต้หลังคาใหญ่ๆครับ เอาละครับ ในที่สุดก็เสร็จแล้วบ้านของเราบ้านหลังแรกเลย สวยไหมครับท่านผู้ชมก็ให้คะแนนไว้ข้างล่างคลิปนะครับ เต็มสิบให้เท่าไหร่กันเอ่ย เอาละครับเข้าสู่วันที่สิบห้านะครับ วันนี้เรามีแผนที่จะไปขุด obsidian กันที่เหมืองนะครับ เพราะว่าข้างล่างเหมืองของเรามีลาวาค่อนข้างเยอะ เราจะเอาไปทำโต๊ะ enchant กับประตู Nether นะครับ และก่อนจะกลับนะครับ ผมได้ทำการขุดหินนิดหน่อย แล้วก็เจอเพชรอีกแล้ว โอ้ กองที่สองของชีวิตนี้ก็ ก็มีลาวาด้วย ก็ต้องแบบขุดรอบๆกันก่อนนะครับ ว่าจะมีกี่เม็ด แล้วก็ทำการขุดเพชรไปเลย เย้ กว่าจะได้แต่ละกองโคตรเหนื่อยก็ได้มาทั้งหมดห้าเม็ดอีกแล้วนะครับก็ขึ้นไปข้างบนกันเลย ขึ้นมาแล้วก็ขอมาเคลียร์ประเด็นกับ creeper หน่อยและกันมารอต้อนรับเชียวอืม และในที่สุดก็ได้โต๊ะ enchant มาสักทีแต่ก็ไม่รู้จะเอาไว้ตรงไหนก็เอาแปะไว้หน้าบ้านก่อนแล้วกัน อืมตรงเนี้ยใกล้ๆแปลงผักข้างหน้าบ้านเราเลย แปะไปเลยตรงนี้แหละหลังจากนั้นก็มาเก็บแครอทในสวนนะครับมาทำสวนตามฉบับจรชาวไร่นั่นเอง แล้วก็ทำการเก็บข้าวด้วยนะครับก็เก็บแล้วก็อย่าลืมปลูกคืนด้วยนะครับเดี๋ยวจะไม่มีให้เก็บอีกเนาะ แล้วก็มานอนครับผมเข้าสู่วันที่สิบหก แล้วก็ลุกมาทำฟาร์มต่อนะครับก็ทำฟาร์มไม่เสร็จเลยก็ เมื่อวานก็เพิ่งทำเสร็จไปแปลงเดียววันนี้ก็จะมาทำอีกฟาร์มหนึ่งนั่นเองจากนั้นก็ทำการเก็บ potato ไปเลยจะได้เอาไปแลกกับ เอ็น พี ซี หลังจากทำงานในไร่เสร็จนะครับก็ต้องมาให้อาหารวัวให้อาหารแกะนะครับก็ชาวไร่เนาะระดับโจรชาวไร่ จากนั้นก็ทำการขโมยขนแกะนะครับเปลือยกายมันเออ ในช่วงเย็นๆของวันนั้นฝนก็ตกนะครับแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคกับการเดินทางของผมนั่นเองเดี๋ยวเราจะไปหมู่บ้านกัน กว่าที่เราจะเดินทางมาถึงมันก็มืดแล้วนะครับก็นอนไปก่อนเลย เข้าสู่วันที่สิบเจ็ดนะครับผม เช้ามานะครับผมก็มาหาพื้นที่เนาะเคลียร์แบบจะทำเป็นที่ขยายพันธุ์ เอ็น พี ซี ไว้แลกของนะครับ ทำการวางรั้วแล้วก็ใส่ประตูนะครับไว้เปิดปิดเนาะ เอ็น พี ซี มันเปิดไม่ได้ หรือ Villager นั่นแหละครับและสิ่งสำคัญนะครับก็คือต้องมาทุบเตียงตามบ้านเนาะต้องทุบให้หมดเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ไปนอนในฟาร์มของเรานะ หลังจากที่เราทุบเตียงเสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องไปวางเตียงในคอกของเราเนาะ เดี๋ยวโชว์เทพไปหนึ่งทีนี่ โชว์เทพโชว์เทพ แล้วก็มาวางเตียงครับวางเตียงข้างในนี้เลยค่อยลอยมันเข้ามา ก็ทำการวางเตียงไปเลยนะครับน้องๆเดี๋ยววางใหม่วางใหม่มันกระโดดออกได้นี่วางไปเลยนะครับน้องๆให้มันขึ้นไฟสีเขียว เอาละครับน้องๆหลังจากแบบเราได้ล่อมันเข้ามาแล้วครับก็นี่ทำการผสมพันธุ์มันเลย ให้แครอทมันเอาไปกินนะครับมันจะได้มีลูกนั่นเอง เดี๋ยวปิดรั้วขึ้นก่อนนี่เห็นไหมมันมีลูกแล้วนี่ ตัวเล็กเดี๋ยวมองหน้าเดี๋ยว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  เฮ้ยเหมือนมีคนอยากเข้ามา แต่ขุดให้เข้ามาก่อนนี่เข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราจะทำเป็นอาชีพ farmer นะครับไปเอามาเลขของ และผมก็ได้ทำฟาร์มขนาดเล็กไว้ให้มันด้วยนะครับนี่ทำเล็กๆไว้ วันที่สิบเก้านะครับผมก็ได้เริ่มทำฟาร์มฟักทองนั่นเองครับเพราะได้เมล็ดมาจากตามทางนอนช่วงวันแรกๆเนาะก็เอามาทำ หลังจากวางน้ำเสร็จนะครับก็มาพรวนดินเตรียมปลูกเลย เมื่อกี้คุณผู้ชมอาจจะเห็นแบบรูปร่างฟาร์มมันแปลกๆนะครับก็ผมทำผิดนั่นเองเมื่อกี้ คุณผู้ชมก็ไม่ยอมแบบคอมเมนต์บอกผมเลยนะครับว่าผมทำผิด นะครับก็มาวาง slab ครับ ผมไปแก้ไขมาแล้วให้มันถูกต้องแล้วก็วาง slab ไปเลยครับหลังจากที่ผมทำฟาร์มฟักทองเสร็จแล้วนะครับก็กลับมาสู่วน loop เดิมนะครับก็คือการเก็บข้าวเก็บแครอทเก็บ potato นั่นเอง เก็บแล้วก็อย่าลืมปลูกด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไม่มีให้เก็บอีก ผมรู้นะว่าคุณผู้ชมชอบแต่ตอนเก็บไม่ชอบตอนปลูก มันขี้เกียจใช่ไหมอ่าผมก็เป็นเหมือนกัน หลังจากทำฟาร์มในไร่จนเสร็จนะครับ ก็มาให้อาหารสัตว์ของผมนั่นเองก็ให้อาหารวัวให้อาหารแกะไปเลยหนึ่งวันสำหรับชาวไร่นี่มันเร็วจริงๆนะครับแค่ปลูกนู่นปลูกนี่นิดหน่อยก็หมดไปแล้วหนึ่งวัน มืดอีกแล้วเนี่ย มาวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมผมก็ได้กลับมาที่ฟาร์มวิลเลจเจอร์ของผมนั่นเองเดี๋ยวจะมาแลกของนะครับ จะหา emerald นั่นเองทำการเอาแครอทมาแลกนะครับผมเอา emerald เองนี่มันจะขายด้วย แลกมาเลย ตอนนี้มันก็ยังแพงอยู่นะครับ มันยังไม่ลดราคาให้เราเลย ก็แลกแลกไปก่อน ดีกว่าไม่มีครับอ๋อได้ยี่มายี่สิบกว่าอันแล้วครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่ แล้วก็ทำการกลับมาบ้านนะครับ เอาม้ามาเก็บไว้ในคอก อ่าเอาละครับผมได้เวลาสมควรแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คุณผู้ชมท่านใดอยากดูต่อหรือว่าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะ